แต่มันนานแล้วประมาณปีเรือแล้ว
ลักษณะไหนเป็นเปลือกค่ะ
มันก็ก้นมีส่งกินน้ำต้มน้ำโกลนได้อะไรกลิ่นของ มันโกลนนะเนี่ย
ซึ่งชาวบ้านแก้ปัญหาเปลือ
เขาไปบอกไปแจ้งว่าหมอโตก็ว่าก็แกก็ไม่ได้ใช่ไหมพอบางทีก็ต้องว่าป้าที่ว่าไม่ทำมานะก็จะไปไอ้ก็ชักไอ้ช้างก็
พอใช้น้ำประปาใช้ไม่ได้เลยพอก็มาน้ำมันเป็นน้ำดิบมาเลยอ่ะ คือแต่ออกมาโอ้ยก็คืออย่างโอ้ยอย่างปลาอย่าง โรคมาหมดทั้งหมดอ่ะ งานนานนักเป็นปีอ่ะตอนนี้ที่นักตอนนี้นักหมาตรงนี้มาตั้ง4-5 เดือนเนี้ยเราไม่มีออกพุ่มก็ไม่รู้พอไปโต๊ะ แต่มันกันนะทุกคนนะให้ได้ผมเป็นปัจจัยหลักของหมู่บ้านนะ น้ำใจทุกคนไม่ใช่ใจจะพอบ้านนึงบ้านเลยแต่หมู่บ้านน้ำประปาหมู่บ้านนี่ทั้งหมดเลยครับ
กี่ปวดนะคะ
ที่พวกหมู่บ้านมันที่รอยคุณที่รอยถึง500คุณได้คือน้ำมาน้ำหลังหน้าเต้าเอาแต่ ของคือตั้งตรงกลางมันนวดน้ำก่อนพอนวดมังเพื่อเราใจได้
ส่วนที่ไม่ได้ กรองเพราะใจกรองประมาณ10 กว่าปีแล้วไม่ได้เคยเปลี่ยนเพราะประมาณไม่มีแต่ตอนนี้ได้งบกสจมา1,040,000ก็ทำสัญญาไปแล้วจะปรับปรุงทุกหมู่บ้านมีผู้รับเหมาทำสัญญาจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน45 วัน